สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Social Gossip ดำเนินรายการโดยผมจอเจต
เต้มดแดงครับ
โอ้ช่วงนี้ตั้งแต่ที่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็มีแกนนำคนเสื้อแดง
ครับ
คนชั้นหัวแถวเลยไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้
อ่า ครับ
พวกสลิ่มนะไมเกรนขึ้น
นอกไม่ใช่พวกสลิมอย่างเดียวเลยนะพวกพรรคแมลงสาบเนี่ยนะโอ้ยดีดดิ้นเหมือนกับผีเปรตถูกน้ำมนต์เลยอะครับคุณท่านผู้ชมครับ
ถึงขั้นไหนแล้วรู้ป่ะมีกระแสว่าสลิ่มหลายคนเริ่มท้อแท้จะหนีไปอยู่เมืองนอก
นี่เธอเธอจะหนีไปอยู่เมืองนอกกันนะแต่ฉันว่าเธอไม่มีปัญญาไปอยู่หรอกนี่รู้จักหรือเปล่าเมืองนอกเนี่ยนะถ้าเธอไม่เข้าไม่ไม่เข้าใจคำว่าระบอบประชาธิปไตยนะเธอไปเกรียนแบบที่อยู่เมืองไทยนะเขาก็ไม่เธออยู่หรอก
คือมันมีนักเรียนที่เรียนในรุ่นเดียวกับผม
โอ้โห
สมัยมัธยม
สมัยมัธยมนะครับ
ก็จะบอกว่าเพื่อนหรือก็สมัยเรียนก็เห็นเห็นหน้ากันอยู่
อ่า
แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นเสี่ยวหรือเป็นอะไรกันขนาดนั้น
เป็น ครับ
เอาว่าเห็นหน้าเคยพูดคุยกันบ้างแหละแล้วก็วิสัยทัศน์โอ้โหอันนี้นะ ตอนที่พี่น้องคนเสื้อแดงถูกฆ่านะ
ครับ
โอ้ยจะเป็นกลุ่มที่แบบออกมาดีใจจังเลยที่บ้านเมืองสงบแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ตอนนี้เพลานี้ของเขานะ
ครับ
โอ้โหร้องอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ
นี่
ถึงขั้นไหนรู้หรือเปล่า
ถึงขั้นไหนครับ
ท่านผู้ชมถึงขั้นเขาเนี่ยร่างหนังสือมาเป็นฉบับเลยนะระบายความในใจของฝากประชาชนเสียงข้างน้อย
ต้องเน้นย้ำนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเสียงข้างน้อยพวกสลิมนะเธอต้องเธอต้องเข้าใจสำเนียกในตัวเองนะว่าพวกเธอเป็นเสียงข้างน้อยนี่คุณคุณได้ดูไหมโทรศัพท์ไปหารายการวิทยุทางนึงนะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าจะไปอยู่เมืองนอกเธอมั่นใจเหรอว่าเธอจะมีปัญญาไปอยู่เมืองนอกได้พวกสลิม
นี่ไง แล้วโดนอาจารย์นั้นซ้ำนะ
โดนซ้ำจะโอ้ย
อ่ะทีนี้เขาก็เลยระบายความในใจของเสียงข้างน้อยแต่ตัวเขาไม่ได้ยอมรับนะว่าเป็นเสียงข้างน้อยเราเราตอบให้
ก็เป็นเสียงข้างน้อยก็แพ้เลือกตั้งนะ
พอพอระบายความในใจเสร็จเขาก็พยายามจะเหมือนกับ ใส่ความคิดของภาคประชาชนในฝ่ายเขาเขาก็เอาเนี้ยไปนำเสนอที่ฝ่ายพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยอีก
ครับ พรรคแมลงสาบนะครับพรรคแมลงสาบนะครับท่านผู้ชม
ก็คือมวลชนเสียงข้างน้อยก็เลยต้องเอาเรื่องราวไปเสนอต่อพรรคเสียงข้างน้อย
ครับ
ผลสุดท้ายคือเรื่องราวที่เขาอุตส่าห์บรรจงเขียนมาทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน วางฝากไว้ที่เขาเข้าถึงที่รปภ
นี่คุณคุณเจตครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้พรรคแมลงสาบเนี่ยนะครับการที่มันได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยมาเป็นรัฐบาลแต่ละแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะก็ด้วยอำนาจพิเศษไม่ได้มาจากประชาชนเพราะฉะนั้นน่ะพรรคแมลงสาบเธอเขาจะเห็นคุณค่าของเธอเหรอฮะเธอนี่เธอหัดมีสมองคิดซะบ้างนะว่าไอ้พรรคแมลงสาบที่ได้เป็นรัฐบาลน่ะไม่ได้เป็นเพราะพวกเธอเขาจะเห็นค่าของเธอทำไม
ก็ที่ที่ผมรู้เรื่องราวได้เนี่ยเพราะบังเอิญคู่หูเขาที่เขาหนีบไปอ่ะเป็นเพื่อนผมเป็นเสื้อแดง
ครับ อ๋อเป็นเสื้อแดง
โทรมาขำกลิ้งใหญ่เลย
นี่เธอเอาเสื้อ ทำไมโง่ขนาดนี้ล่ะเอาตายแล้วไม่น่าเชื่อเลย
คือไม่เขาแต่เขาเป็นแดงที่ไปกันได้เป็นเป็นเพื่อนเขาไปแต่เขาระหว่างที่แบบพอเขาเห็นเขาเล่าให้ฟังไงว่าเนี่ยร่างหนังสือทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วยความอัดอั้นและพอเอาหนังสือไปยื่นที่พรรคเสียงข้างน้อยอ่ะ
ออกไปเป็นเพื่อนกัน นี่ ก็ไม่ได้รับความสนใจอีก
ปรากฏว่าไปวางที่รปภไม่ได้เข้าไปในตัวอาคารด้วย
ไม่ได้เข้าไปในตัวอาคาร
ไม่ได้เข้าด้วย
ก็คือเขาอาจจะมีศูนย์รับเรื่องคุณก็ไปไปแล้วก็เซ็น
อะไรนั้นน่ะแต่แต่ว่าเพื่อนผมอีกคนที่ไปดูเนี่ยบอกรับประกันกองอยู่ตรงนั้น
ก็คุณครับคุณต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับพรรคแมลงสาบเนี่ยนะครับไม่เคยชนะการเลือกตั้งมานานมากและเขาเป็นรัฐบาลไม่ใช่เพราะประชาชนนะครับสนับสนุนเขาให้เป็นรัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลได้เพราะว่ามีพลังพิเศษสนับสนุนเขาไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเพราะฉะนั้นประชาชนจะคิดยังไงเหรอไม่เคยสนใจหรอกใช่ไหมครับ
อืม ผมก็เลยให้กำลังใจเพื่อนร่วมรุ่นคนนี้ด้วยการโทรบอกอ๋อเอาอย่างนี้สิถ้าเกิดที่พรรคเนี่ยเขาไม่เห็นความสำคัญนะก็ไปยื่นหนังสือนี่ที่สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเสียงข้างน้อยสิ
ครับ เสียงทะ อะไรนะคุณสถานีโทรทัศน์เสียงข้างน้อยอะไรที่มันสีฟ้าฟ้านะที่วันนี้ที่วันนี้หนังสือพิมพ์นะคุณนะต้องขออนุญาตเอ่ยนะครับ The Nation เนี่ยนะครับเขาบอกวันที่เหงาของสีฟ้า นี่ขึ้นปกลายสุดสัปดาห์เลยนะครับว่าวันที่เหงาขนาดพวกเดียวกันเองนะคุณนะโอ้ยอยากพลาดหัวข่าวแบบนี้
แต่ผมก็บอกให้ทำใจนะถ้าเกิดไปยื่นหนังสือภาคประชาชนที่สถานีโทรทัศน์ของเสียงข้างน้อยอ่ะก็อาจจะกองอยู่ที่เคาน์เตอร์และอีกไม่นานมันก็จะอยู่ในถังขยะ
นี่คุณถึงแล้วถึงแม้ว่าเขาจะสนใจนะเขาจะนำไปทำออกรายการทีวีนะก็ไม่มีคนไปดูหรอกหนังสือพีทีวีที่แบบเรตติ้งนะครับท่านผู้ชมเรตติ้งเนี่ยมันแบบต่ำติดดินเรี่ยราดโอ้ยรับไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนกับทีวีเพื่อประชาชนเอเชียอัปเดตทีวีแห่งเสียงข้างมากของสถานีพวกเรา
ครับ
โอ้ ทำประชาชนพี่น้องเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนนั้นจะได้ผ่านสื่อโดยเฉพาะยิ่งในรายการ social Gossip ของเรา
นอกนอกจากว่าท่านผู้ชมนะครับอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะได้ออกทีวีคือเราไม่ต้องไปเองนะครับด้วยเทคโนโลยีรุ่นใหม่แบบนี้ก็คือท่านผู้ชมถ่ายนะครับแล้วก็ไปลง YouTube
ใช่
แล้วก็มาโพสต์ไว้ใน Facebook ของ Social Gossip เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าทางทีมงานโดยเฉพาะน้องมดแดงเซ็นเซอร์แล้วผ่านนะครับก็จะเอามาออกทีวี
เห็นไหมอย่างสองตอนที่ผ่านมา
ครับ
ภาคประชาชนที่ธรรมศาสตร์โอ้โหได้แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่เลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกตอนต่อไปก็จะมีภาพงานที่ราชประสงค์
ครับ
เราก็เอาเสียงของประชาชนทั้งหลายได้ผ่านสื่ออีกหรือแม้แต่กระทั่งอยู่ถึงจังหวัดลำปางทีมของอาจารย์นันทวัฒน์ก็ไปถ่ายพี่น้องประชาชนในจังหวัดลำปางอีกมากมาย
ครับ
ทีวีสถานีของเรานั้นเป็นสถานีเพื่อประชาชนจริงๆ
ครับ
แล้วก็เป็นทีวีแห่งเสียงข้างมาก
นี่พวกสลิ่มเธอต้องสำเนียกเอาไว้ด้วยนะว่าพวกเธอเป็นเสียงข้างน้อยนี่คุณเจตอันนี้เวลาเดี๋ยวเวลาจะผ่านล่วงเลยไปนอกจากวันนี้ที่ที่ขึ้นบนบนบนทีวีเนี่ยนะครับก็คือเบอร์
อ่า อ่า เบอร์เบอร์บัญชีของทนายสำนักงานทนายอานนท์นำพานะครับก็ช่วยกันบริจาคมาเยอะๆนะครับอย่าลืมว่า การบริจาคที่มากมายของพี่น้องคนเสื้อแดงนั้นจะช่วยให้คนที่ยังต้องโทษคุมขังอยู่ได้บรรเทาเบาบางได้รับการเยียวยาจากภาคประชาชนนะครับเอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ Social Gossip ครับ เต้เมื่อกี้เราพูดว่ารายการทีวีเอเชียอัปเดตของเรา
ครับ
รายการช่องของเสียงข้างมาก
ครับเน้นนะครับว่าเสียงข้างมากในระบอบประชาธิปไตยพวกสลิ่ม
เปิด เราบอกว่าเราเปิดโอกาสให้ประชาชน
ครับเราเปิดโอกาส ครับ
ได้แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อที่มีอยู่เต็มที่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่เว้นแม้แต่วันนี้ใช่ไหม
วันนี้นะครับโอ้ยวันนี้นะครับวันนี้ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับสลิ่มเราต้องเราต้องเท้าความก่อนนะครับท่านผู้ชมครับพวกสลิ่มเนี่ยมันชอบยกหางตัวเองว่ามันน่ะเป็นแบบไฮโซสายจี้นะครับแบบแบบมีชีวิตอยู่แบบหรูหราร่ำรวยอะไรแบบนี้แล้วก็ไปยกไปยึดเอาถนนสีลมอ่ะ
ซึ่ง
ซึ่งเรียกว่าเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Central Business District รู้จักไหม ซี บี ดี ไอ้พวกสลิ่ม
นั่นก็คือว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับตัวผมเองไปปฏิบัติภารกิจภาคประชาชนที่
เชียงใหม่
ตอนเหนือของประเทศไทยปรากฏมดแดงกับทีมงานเนี่ยก็แอบ
ครับ ไม่ได้แอบค่ะบอกว่าไปก็ไปตรงๆเลยค่ะ
เรียกว่า ข้องใจกันมานานแล้วใช่ไหมว่าสีลมนั้นเป็นเป็นถิ่นของสลิ่มจริงหรือ
ครับ แล้วคุณเจตจำได้ไหมตอนนั้นน่ะที่ขบวนเสื้อแดงอันยิ่งใหญ่อลังการของเราเนี่ยนะผ่านเคลื่อนขบวนผ่านไปด้วยสีลมอีพวกสื่อสันดานชั่วทั้งหลายแหล่เนี่ยนะมันก็ไปบอกว่าเสื้อแดงเขาแบบไปซื้อน้ำมาให้ใช่ไหมคุณเจตเขาไปซื้อน้ำให้ม็อบเสื้อแดงนี่แหละค่ะเสื้อแดงในถนนสีลมมันก็บอกแล้วคันนี้ว่ารถท่านท่านณัฐวุฒิเนี่ยนะต้องเรียกว่า
อ่าท่านรัฐมนตรีช่วยอ่า
พนะท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเคลื่อนขบวนอย่างยิ่งใหญ่อลังการผ่านไปเพราะว่ารถท่านมันรถขนล้อใช่ไหมครับเขาจะนี่ฉันไม่ได้มือแม่นาคนะยะฉันได้ยืดเอามือของฉันเนี่ยเอาน้ำไม่ให้ท่านณัฐวุฒิใช่ไหมพนะท่านณัฐวุฒินะคะต้องขออนุญาต เขาก็เลยเขาก็เลย
โยน
โยนขึ้นไปแต่ว่าโยนกับคำว่าเคลี้ยงนี่มันคนละอย่างนะคุณเจนะพวกสลิ่มนะเธอต้องเข้าใจเขาโยนก็คือไอ้พวกสื่อสันดานเลวชั่วช้าสามามันก็ไปบอกว่าชาวสีลมอ่ะเอาขวดน้ำเคลี้ยงใส่ท่านพนะท่านณัฐวุฒิ
อืมครับครับ <laughs> อ้าวถ้าอย่างนั้น
วันนี้ก็เราก็เลยแบบด้วยความที่แบบสอดเราต้องน้องมะแดงเป็นคนที่แบบอยากจะรู้อะไรใช่ไหมคุณเจตก็ต้องไปสืบเสาะค้นหา
ตามหาความจริง
ตามหาความจริงใช่ไม่ใช่สันดานสลิ่มนะที่จะได้แบบโมเมเต้าเข่าเองนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่างั้นก็ไปพบกับช่วงพิเศษครับ social gossip ตะลุยสีลมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับน้องมะแดงอยู่ที่ถนนสีลมนะครับซึ่งความจริงเนี่ยมันก็เป็นญาติของน้องมะแดงเองเพราะว่าบ้านน้องมะแดงนะครับอยู่ซอยสวนพลูถนนสาทรครับคนย่านคนรวยอยู่แล้วนี่พวกสลิ่มหน้าโง่ทั้งหลายแหล่ที่พวกเธอนะไปยกหางตัวเองนะว่าที่สีลมเนี่ยนะมีแต่พวกเสื้อเหลืองที่เกลียดเสื้อแดงอยากจะฆ่าเสื้อแดงให้หมดไปจากประเทศไทยนะนี่ความวันนี้ฉันก็เลยมาบุกให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยนะเสื้อเหลืองเสื้อเสื้อแดงตัวแม่อย่างฉันเนี่ยนะเป็นสเลปของเสื้อแดงเนี่ยนะมาบุกย่านสีลมที่ซึ่งยกหางแอบอ้างตัวเองนะว่าเป็นถิ่นของเสื้อเหลืองนะความจริงมันไม่ใช่ ถ้านี่ถ้าเป็นเสื้อถ้าเสื้อเหลืองคลองสีลมจริงนะป่านนี้ฉันเดินเข้าเดินออกทุกวันฉันก็ถูกตบไปแล้วละสิตอนนี้เดินไปไหนมาไหนในสีลมแล้วมีแต่คนชวนฉันไปกินน้ำพวกสลิ่มหน้าโง่ทั้งหลายแหละพวกเธออย่ายกหางตัวเองแล้วก็ตอนนั้นท่านผู้ชมจำได้ไหมครับตอนที่ขบวนเสื้อแดงผ่านมาเนี่ยนะครับไอ้พวกสื่อมวลชนสื่อมวลชั่วทั้งหลายแหละมันก็ไปเต้าข่าวบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะครับว่าคนย่านสีลมเนี่ยนะครับเอาน้ำเขวี้ยง คุณณัฐวุฒิคุณจตุพรวันนี้นะครับน้องมดแดงเลยพาบุกมาถึงที่ครับมาสอบถามคนที่ถูกถูกกล่าวหานะครับว่าเอาน้ำเนี่ยนะครับไปโยนให้กับไปเขวี้ยงใส่คุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรเราไปสืบหาความจริงเลยครับว่าตกลงแล้วเขาทำยังไงบ้างครับเชิญมาพบกับ พี่ที่เขาโยนน้ำนะครับให้พี่ให้คุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรได้เลยครับเชิญมาพบกับน้องมดแดงเลยครับ อ่ามาแล้ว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 อ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่สวัสดีนะครับวันนี้มาจากรายการ Social Gossip นะครับรายการที่แบบเรตติ้งเลอเลิศมากที่สุดเลยนะครับจากสถานีเอเชียอัปเดตครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะวันนี้คุณพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อสำรวยวิรันมาศค่ะ
สำรวมวิลานมาศนะครับ
ค่ะ วิรันมาศค่ะ
คุณพี่ขายของที่สีลมมานานหรือยังเนี่ยพี่
โอ้มาสิบเก้าปีแล้วค่ะตั้งแต่
ตั้งแต่ขายของมาสิบเก้าปีตอนคุณพี่ครับตอนนายกท่านนายกทักษิณอยู่เนี่ยนะครับคุณพี่ขายดีไหมครับ
ปีแล้วค่ะอยู่ตรงนี้ โอ้ดีค่ะดีมากๆเลยค่ะ
ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ
แต่คิดถึงท่านมากเลย
ก็ผมก็ขายของเหมือนกันนะพี่นะร้านผมก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยร้านผมอยู่ในซอยโรงแรมโอเรียนเต็ลเนี่ยนะพี่
นะคะ ค่ะ รู้สึกว่าคิดถึงท่านมาก
ใช่ไหมเราขายของแบบ
ค่ะใช่ถูกต้องค่ะแล้ว
แล้ว
คือลูกเต้าอ่ะคือได้เรียนหนังสือแล้วทุกวันเนี้ยลูกพี่สี่คนนะคะ
สี่คนเหรอครับพี่
ค่ะจบปริญญาแล้วนะสองคนปีนี้ค่ะ
สองคน
แล้วก็ทีนี้เหลืออีกสองคนก็กำลังเรียนอยู่แต่ว่าบอกตรงว่าฝืดเคืองมากในการค้าขายในทุกวันนี้
ใช่ไหม
นึกถึงเมื่อก่อนมากที่ท่านทักษิณอยู่เนี่ยเราทำมาค้าขายกันดีมาก
แล้วยอดขายมันมาตกตั้งแต่ตอนไหนคุณครับคุณพี่คุณพี่เป็นนักธุรกิจค้าขายในยอดขายตกตั้งแต่ตอนไหน
มาตกมากเลยตอนที่เกิดปัญหาที่ว่าหลังจากปีสี่เก้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราค้าขายกันดีๆอยู่แล้วอยู่ๆเกิดว่า
ใช่ไหมครับ
มารัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าค้าขายนี่แย่แล้วทุกคนก็เรื่องลูกค่าเทอมลูกค้าขายเป็นไปหมด
อ๋อ อ๋อครับพี่แล้วที่แล้วที่แล้วที่แบบหนักสุดๆนี่ตอนไหนพี่
ค่ะ โอ้หนักสุดๆที่ว่าเมื่อปีห้าเมื่อปีห้าหนึ่งห้าสองเนี่ย
ห้าหนึ่งห้าสองที่ปิดสนามบินหรือเปล่าพี่
ใช่ถูกต้องปิดสนามบินแล้วก็ที่มีปัญหาที่เข้าเข้ามาบริหารพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกพี่ก็คิดกันอยู่เหมือนกันนะว่าเหตุการณ์นะทุกวันเนี้ยที่เราทำมาหากินกันอยู่ดีๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่มันทำให้พวกเราต้องลำบากและตกทุกข์ได้ยากขนาดนี้หนี้สินไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ครับพี่ก็คือตอนสมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยนะครับก็ทำมาค้าขายดีไม่เป็นหนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ ถูกต้องค่ะไม่เป็นหนี้ค่ะ
พอมายึดยึดยึดอำนาจเมื่อปีสี่เก้าปิดสนามบินเมื่อปีห้าสิบเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ พอมาห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าร้อยยี่สิบเป็นยังไง
ร้อยละยี่สิบเป็นยังไงแต่ก่อนไม่เคยรู้
ค่ะเป็นยังไง ไม่เคยมีเลยค่ะบอกตรงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปัญหาในครอบครัวก็เกิดขึ้นเยอะก็เรื่องคือการทำมาค้าขายลำบากใช่ไหมคะ
เพราะว่าเงินทองมันไม่มี
เงินทองมันไม่มีจริงๆค่ะ
ความสุขมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ
บอกตรงๆเลยว่า มันแตกต่างกันเยอะมาก
อือฮึ
นะแต่ความหวังเรามามีเริ่มมามีที่มามีเมื่อผ่านเดือนกรกฎามาเนี่ยค่ะที่
เริ่มมามี อ๋อ
ท่านนายกปูขึ้นมาเนี่ยเรามีความหวังกันมาก
อ๋อครับแล้วดีขึ้นมั้งไหมครับพี่
ว่า คือ
ดีขึ้นบ้างไหม
มันก็ดีขึ้นบ้างนะคะคืออาจจะว่าความหวังเราอะแต่ว่าค่ะมันดีขึ้นคือว่าคงจะดีขึ้นมากกว่านี้เพราะว่าเราคิดว่าท่านคงจะไม่ต่างกับท่านทักษิณใช่ไหมคะที่ดูแลพวกเรา
ความหวังเรามันดีขึ้น ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอพี่แล้วตอนนั้นพี่ได้ได้ที่มันมีพวกสื่อมวลชั่วทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับสื่อมวลชั่วนะที่มันไปบิดเบือนข้อมูลข่าวสารที่พี่เอาน้ำเนี่ยนะครับให้กับคุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรที่ขบวนเนี่ยแล้วเขาไปบอกว่าพวกพี่อ่ะเอาน้ำเขวี้ยงใส่คุณณัฐ
ค่ะ โอ้ไม่จริงค่ะไม่จริงอันนี้ไม่จริงเลยพวกพี่จริงๆอ่ะตอนแรกในกลุ่มเล็กๆที่ว่าจากใจที่รัก
ครับ
นะคนเสื้อแดงเพราะได้ข่าวขบวนจะผ่านมาพี่รวมคนละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยได้ประมาณพันกว่าบาทเอาถังน้ำมาตั้งเนี่ยซื้อน้ำวิ่งกันซื้อน้ำกันเนี่ยแบบเข้ามาดีใจให้ตอนแรกให้รถมอเตอร์ไซค์กันก่อนพอมาตอนหลังเสร็จคนนู้นเอารถเก๋งมาจอดรถเบนซ์บีเอ็มมาจอดให้ทีละห้าร้อยทีละพันหนึ่งช่วยกันซื้อมาใส่พอเสร็จเห็นณัฐวุฒิมาปุ๊บเราก็รีบ เห็นไหมคะวิ่งเอาน้ำไปให้แกแต่ว่าแกอยู่สูงแล้วเราก็โยนให้เขาอันนั้นคือโยนด้วยความรักไม่ใช่ว่าโยนด้วยความเกลียดชัง
ครับ แกอยู่สูงเพราะแกอยู่นะ อ๋อ ก็คือโยนนะเพราะว่าเพราะเขาอยู่ที่สูง
อ่าโยนให้เขาค่ะเขาอยู่ที่สูงค่ะ
เราไม่ได้มีแบบมือยาวเหมือนแม่นาคใช่ไหมพี่จะได้ยื่นเอานะเอามือยื่น
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ถูกต้องค่ะเราก็เลยว่าอู้ยน้ำเราก็ดีใจเขายังโบกมือให้เราเลย
ยื่นยาวๆไปให้ อ๋อแต่ว่าหนัง
ความรู้สึก
แต่ว่าหนังสือพิมพ์พวกสื่อชั่วๆเนี่ยนะครับท่าน้ผู้ชมมันไปโกหกตอแหลบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะครับว่าพวกพี่เนี่ยโยแบบเขวี้ยงน้ำใส่
โอ ไม่จริงค่ะวันนั้นอยู่เป็นสิบสิบเลยค่ะอยู่เยอะมากเลยด้วยความที่ดีใจว่าผ่านมาตรงนี้พวกเรารอขบวนเขาจะมีขบวนหนึ่งขบวนสองมาพวกเราเตรียมน้ำเตรียมอะไรกันที่จะให้เขาทานเนี่ยด้วยความรู้สึกที่ดีแล้วก็รอมากและรักมากคือจริงๆแล้วตอนที่เสื้อเหลืองที่สนามบินเนี่ยพวกเรามีปัญหากันมากเลยเพราะว่าไม่มีลูกค้าให้เรามาขายของกันเลยบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะที่เสื้อแดงเขาตั้งที่ท่าประสงค์เนี่ยพวกเราจะมีฝรั่งเดินยังพอค้าขายกันได้ถูกไหมคะแต่ตั้งแต่ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ว่าเสื้อเหลืองไปยึดนั่นน่ะ
ราชประสงค์ ครับ
มันไม่ได้เพราะต่างชาติเข้าออกลำบากมากไม่มีต่างชาติเข้ามาเลยเราค้าขายกันไม่ได้บางครั้งลูกค้าลูกค้าลูกค้าเก่าเรานะคะมาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
you red shirt เหรอบอกใช่โอ้ย ไอ้ tonight I go to red shirt นะเขาบอกเขาจะ go to camp red shirt ด้วยซ้ำไปเขาชอบเขาชอบเขาเขาเคยถามว่าทำไมถึงชอบ
ครับ
red shirt ทำไมถึงชอบท่านทักษิณเราก็อธิบายว่าทำไมถึงชอบท่านทักษิณเพราะว่าตอนท่านทักษิณเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำมาหากินคล่อง
ครับ
เรารู้สึกมีความสุขในชีวิต
ครับ
ลูกเรามีการศึกษาใช่ไหมคะเราเลยบอกเขาอย่างนั้นเขาก็บอกโอเคเขาจะไปดูต่างชาติมานี่เขาข่าวข่าวเข้ามาว่า
ครับ
red shirt เนี่ยทำอะไรไม่ดี
ครับ
ใช่ไหมเขาเป็นคนชาวออสเตรเลียแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ you คิดถูกแล้วที่
ครับ แล้ว
you ชอบ red shirt ไอ้ตอนนั้นนะพี่พูดให้ฟังเหตุการณ์ทหารนะทหารบางส่วนก็ดีมีเยอะนะ
ครับ
เพราะเขามาพักอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาจะมานั่งคุยเนี่ยเขาบอกว่าเขามาจากขอนแก่นมากอุดรมาก
ครับ ครับอ่าพูดได้ครับอาจารย์
แกมานั่งแกมาหาผ้าเช็ดตัวหาอะไรพวกเราบอกว่าทำไมอย่าอย่าฆ่าพี่น้องเราเลยเขาบอกอย่าฆ่าพี่น้องเราเลยเราพูดเองนะคะบอกว่าพี่น้องเราทั้งนั้นอย่าทำเลยเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำนะแต่คำสั่งมาไอ้พูดคำสั่งมาเราก็นั่งเนี่ยนั่งนอนเลยแถวๆเนี้ย
ครับ อ่า อืม
นะคะเยอะมากเลยเพราะแกพักอยู่ตรงนี้แกมาคุยมาอะไรด้วย แต่พอเสร็จบอกว่าทำไงเนี่ยเขาจะฆ่าพวกเราไหมเขาบอกว่าผมก็ไม่ทราบเพราะพี่ผมผู้น้อยนะเราบอกว่ายังไงก็เพลาๆหน่อยนะพี่น้องเราทั้งนั้นอยู่ในนั้น นะ
แต่คือผมผมผมเป็นเพราะว่าบ้านเวลาผมลงรถไฟฟ้าเนี่ยผมลงที่ศาลาแดงผมจะเดินกลับผมจะไปซอยสวนภูมิก็ลงศาลาแดงใช่ไหมครับเราเห็นทหารเนี่ยน่ากลัวกว่าเสื้อแดงอีกนะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหมีทั้งลวดหนามมีผือปืนเนี่ย
บางทีพี่ว่าทำไมถึงได้ นี่นี่สีลมนะ
อันนี้สีลมนะ
ทหารถือปืนนะคะและก็ยังเด็กๆอยู่เลยนะบางทีดูแล้วอายุยี่สิบกว่าๆเองนะ
อ๋อ แล้วตกลงเนี่ยใครปิดสีลมกันแน่เสื้อแดงหรือทหารใช่ไหมครับพี่ผู้ชมครับก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณพี่ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับคุณพี่ครับ
อ่าค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบช่วงสุดท้ายของรายการครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ social Gossip ครับยิ่งตอนนี้นี่เป็นตอนพิเศษตะลุยสีลมด้วยนะอ้าวเดี๋ยวต้องกล่าวถึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สมุนไพรเก๊กครูครับเป็นยาสมุนไพรที่มีเลขทะเบียนชัดเจนตำรับยา
ถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ตามเพื่อสุขภาพของทุกคนนะที่ได้ทานดีนะครับแนะนำมาโดยพี่นักเลง
ท่านผู้ชม โบราณ
โบราณ
ชื่อก็รู้แล้วครับนักเลงโบราณครับ
ครับโบราณนะยิ่งกว่าโบราณอีก
ครับ
เอาเมื่อกี้โอ้โห ใช้ใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
รายการของเรานี่คือนอกจากจะพยายามตามหาความจริงแล้วก็ให้ภาคประชาชน
ครับ
ได้มีส่วนร่วมผ่านสื่อ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบปิดกั้นเหมือนสื่อเสียงข้างน้อย
คุณอย่างนั้นคือเขาพยายามที่จะเรียกว่า mono manipulate ก็คือพยายามที่จะ
อ่า
ล้างสมองคน
ลางสองข้างเดียว
ล้างประชาชนข้างเดียวครับ
ไม่ให้โอกาสประชาชนได้มาพูดผ่านสื่อเลย
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับก็คนเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็หยุดเขาก็สงสัยเขาก็ดูว่าทำอะไรขึ้นแล้วเขาก็ไม่ได้แบบ
อ่า
แสดงทีท่าอะไรเขาก็เป็นปกติของมนุษย์แต่นะครับ
สงสัยรายการเราจะทำให้อีกหน่อยเนี่ยพวกสลิ่มเนี่ยจะมาอ้าง ว่ามีม็อบสีลมนี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะคือเราต้องเข้าใจนะครับทั้งสีลมเนี่ยมันมีทั้งเสื้อเหลืองมีทั้งเสื้อแดงซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ
ปะปนกันอยู่ในสังคม
ปะปะปนกันอยู่ในสังคมแต่เธอก็ต้องเข้าใจนะว่าเสื้อเหลืองอ่ะก็ต้องน้อยกว่าเสื้อแดงเป็นอยู่วันยังค่ำเพราะว่านี่คือหลักของความเป็นจริงพวกสลิ่มจำเอาไว้
เอาละครับ
อ่ะ
ในช่วงสุดท้ายนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องพูดเยอะ
ครับ
อ่าอ๋อนี่ก่อน พัทยา
พัทยาวันที่ยี่สิบแปดครับ
ครับอ่า
ที่วันนี้มีประชาชนนะครับเขามาบอกว่าต้องคือพัทยานะครับคอนเสิร์ตคิดฮอดทักษิณครับท่านผู้ชมครับพร้อมกับเวทีนะครับเราจะรณรงค์นะครับยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนะครับจัดนะครับบริเวณพัทยาเหนือนะครับ หลังหน้าร้านตำนานคนอีสานหลังบิ๊กซีพัทยาเหนือครับ
เจ้าภาพนี่ท่านชาญยุทธเฮงตระกูล
ท่านชังเฮงตระกูลครับ
เอาละครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังฝากกันไว้อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคุณปิ๊กกี้ครับน้ำผลไม้ที่ทำเอ้ยน้ำผักนะน้ำผักหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำผัก
นะครับเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยทำมาจากต้นบาเล่นะครับหนึ่งกล่อง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเป็นของคนเสื้อแดงแท้ๆเลยสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้และสอบถามได้นะครับเพราะคุณปิ๊กกี้จริงๆแล้วเธอเป็นทีมงานใน social Gossip แล้วล่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมีผลงานมาฝากในทีหลังด้วยเอาละครับวันนี้รายการ
ครับ
social Gossip ผมจอเจตแล้วก็เต้มดแดงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันได้ใหม่ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี